ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมตามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย พวกจำปานี่ถิ่นฐานพักภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนิตยา ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาผูกผ้าที่ลานองค์ปู่นะคะ กลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีนะคะ
ต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องอุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดบ่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปกันในใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวหาเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนออกต้องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างอ่อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดทาง
สั้นบ่ฟัง สั้น สั้นตัวจะตัดมาสั้น ตัวจะตัดมาสั้น
สั้นพวกบ่ค่ะ มือมันก็เป็น
บ่ตัวที่แรกจะตัดนะสั้นอยู่พี่
บ่ได้ต่อเลย
อืม
มาเอาไปผลไม้เจ้านานมันโจมาแม่ ผลไม้เจ้าน่ะ นี่ผลไม้เจ้าพระจันทร์
ใจพาเลยเอานั่นให้เลย
เจ้านายคนนี้มา
ไปไปเลย
ป้าอยู่
ฟังไหม
นั่นน่ะคุณนะคุณนะตัวมือมีตัดปวด
นั่งลงคุยกันน้องเนี่ยน้องเตี้ยๆหนึ่ง ผู้อ้ายมันบ่ออกมาเลยเห็นกล่อง
โอ้แม่นบ่จะมาเว้าอยู่คนซื้อโอ่งเป็นจั่งซี้มักเงียบๆลูกชายก็ซื้อโอ่งเด้
แม่นค่ะ แต่ว่าคุยกับน้องก็ปกติหัวอะไรว่าเพิ่นบ่ออกมา
<chuckles> โอ้
คุยได้แต่บ่คุยหลายคือน้อง
เรียนอยู่ไสเรียนอยู่ไส
อยู่วานอนเนี่ยค่ะอยู่ม .5 แล้ว
โอ้ม.5
ผู้อ้ายเพิ่นเข้มๆเนี่ยค่ะผู้อ้าย
เออ คนซื้อโอ่ง
ว่าอยากขรึมๆเข้มๆเวลาคุยนิ่งๆ
คนซื้อโอ่งสิเป็นจั่งซี้แหล้ว เออคล้ายๆกันหมดคนซื้อโอ่ง
หอมแก้มบ่ได้ซุมื้อนี้เป็นบ่าวแล้ว
เออ
บ่ให้หอมคันหอมแล้วแม่อายเพื่อนเขานะโตแล้วนะ
เออ
แต่ผู้น้อยยังให้หอมแก้มได้อยู่
เออ
หนูเคยหนูเลี้ยงลูกก็คือว่าแล้วเนาะหนูก็ฟอดซ้ายฟอดขวาอยู่ปกติเลยเนาะ เขาว่าเขาเป็นบ่าวแล้วเขาว่า เลี้ยงลูกซุมื้อนี้ต้องเลี้ยงติดบ้าน
เออ
ข้างนอกมันหลากหลาย คันใจบ่แข็งอีหลีนี่
แม่นอยู่
ข้างนอกน่ะคันวัยรุ่นนะใจเราบ่นิ่งอีหลีน่ะไป สารพัดสารเพ
แม่นอยู่ดอก ลูกสาวก็ไปตะโกนก็บ่ได้ซ้ำ
<laughs>
ว่าสิให้มันฟ้อนมันฟ้อนงาม
ค่ะ
ฟ้อนงาม
อยากฟ้อนบ่ล่ะคะมาฟ้อนวันงานก็ได้ค่ะยามกลางวันมันมีถ้าอยากฟ้อนถวายก็ฟ้อนได้ค่ะ
มันฟ้อนงามเลยนะ มันน่ะ
คือเขาเปิดโอกาสว่าไผอยากฟ้อนก็มาฟ้อนไผอยากร้องเพลงปู่ก็มาร้องได้ค่ะยามกลางวันค่ะ
เอาสีใต้เอาสี
ยามกลางคืนจะมีงาน
มาข้างใต้
งานรำเขาจ้าง บางคนก็อยากแบบว่าอยากร้องเพลงมาก็อยากเพลงอันนี้เนี่ยก็มาร้องถวายจั่งซี้ค่ะมันไปบวงสรวงเขาเจ้าไปจั่งซี้ล่ะ
สั้นบ่ บ่สั้นนะพอดีล่ะ
สั้นเพราะว่ามันจะได้ดอกแบบนี้
เอ็ดดอกใหญ่พร้อมบ่
ดอกแบบนั้นเลย
ถ้าเอ็ดดอกใหญ่ก็เอาเลยแล้วนี่ ถ้าเอ็ดดอกใหญ่
หมู่บ้านนี่เป็นแบบเบิดหมู่บ้านเลยค่ะเป็น โอ้เป็นสอนงานสอน
เอ็ดซอยกันเอ็ดซอยกันนะเป็นการเป็นงานก็คือไปซอยกัน
ตอนแรกอะ บ่ค่อยเป็น
ตอนแรกเขาบ่ค่อยเป็นเนาะเฮ็ดเขาเจ้ามาเอ็ดอยู่
เฮียนแล้วนะ ต่อ
อบตเนาะ
ต่อสร้าง สองอันเลยอะไร
คนไหนให้ดอกแห้งอยู่นะเอานี่เลย เอาเส้นย่างเลย
ค่ะ
เอาตัวสั้นเอานี่เอานี่ ถุงไม่ตัดแล้ว อันนี้มันก็ต้อง
หนูน่ะทำงานฝีมือหนูบ่ได้เลย แต่พูดถึงว่าถ้าเป็นนั่นน้องหนูน่ะถ้าเป็นแม่ชมพู่เองเนี่ย งานใบตองเขาเฮ็ดงาม
โอ้
แล้วเราห่อข้าวต้มก็บ่เป็น อีหลีไปงานใบตองหนูถอยเลย แต่เขาน่ะเฮ็ดงาม
แม่
ครับ อะไร
ติดหนี้
ฮะ
100
นี่100เดี๋ยวแม่จะเติมให้อยู่100เดียวนะ
เขาบอกว่าเขาจะมาทวงตังค์แม่
ฮะ เติมให้อยู่100ติดหนี้เขาเติมวอลเล็ต100
แล้วก็วันนี้ก็จะไปเช็คเงินลำด้วย
เรียกกันลำด้วย อ๋อมันอยู่ที่แม่นะลูก
ก็ให้แม่นี่แหละ
ครับครับเอามาให้แม่
แต่ก็ต้องหักค่าอะไรนิดหน่อย
ค่าอะไรอีกอะลูก
แล้วเล่าให้แม่ฟังเลยที่หนูบอกพ่อเมื่อกี้น่ะเล่าให้แม่ฟังที่แม่จะได้
นะ
ก็อยากให้พ่อแม่ชนะคดีเขาจะได้อยู่ด้วยกัน ครอบครัวธรรมดา
เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาบอกอยู่แล้วประจำ แม่ถามอย่าให้บอกโซเชียลจริงๆเลยเขาบอกประจำอยู่แล้วแหละ
พี่มนต์ได้ไหม
เอานี่มาลำเลยลูก
มันต้องเดิน
แล้วก็ไม่กลับเลย
เดี๋ยวไปเช็คก่อน เอาให้แม่ประมาณ เท่าไหร่ 70%
70%
แล้วเดี๋ยวเรา
มี70%ให้แม่ดีนะยังมี70%ให้แม่อยู่
แม่แล้วมา
ยังเหลือเยอะอยู่จะหาเพชรน้ำมนต์ไหม วันนี้น้องบอกว่าจะไป
เดี๋ยวที่เขารับเสร็จเขาขอข้าวไข่เจียวนะจานนึงเขายังไม่กินข้าวเที่ยง
เขาจะให้แม่ 70%
เอาบอกเดี๋ยวจะให้ป้ามาให้
เขามาทวงตังค์กับแม่เขาจะให้แม่70%
แม่70%แต่แม่ติดหนี้เขาอยู่100
มาทวงเงิน100
แต่
วันนี้น้องจะมาเอา
ก็ต้องโทรมาโทรมา แม่ติดหนี้หนูอยู่นะ100เอ้าแม่เป็นหนี้ลูกเหรอลูก